การออกกำลังกายแบบ HIIT เนี่ยเป็นการออกกำลังกายอย่างหนักหน่วงในช่วงเวลาสั้นๆครับทีมนักวิทยาศาสตร์จาก Laurentian University ประเทศแคนาดาครับทำการทดลองครับโดยออกกำลังกายแบบ HIIT ในพื้นที่อุณหภูมิศูนย์องศาเซลเซียสจำนวนไข่ที่ออกมาแต่ละชุดนี้เนี่ยเราเรียกว่าตับไข่นะครับซึ่งแม่ไก่เนี่ยจะออกไข่จนหมดชุดรวมได้ไข่ประมาณ สิบถึงสิบห้า ฟองเลยครับคุณผู้ชมครับ ในระหว่างที่แม่ไก่ออกไข่อย่างต่อเนื่องนั้นยังไม่มีลูกไก่ออกมานะครับเพราะว่ากระบวนการการฟักไข่เนี่ยจะเริ่มต่อจากนี้ไปนั่นเอง สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Science Around Us รายการที่จะมามอบสาระความรู้พร้อมนำเสนอเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ที่คุณไม่ควรพลาดเพราะวิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวเรานั่นเองครับและวันนี้ครับอยู่กับผมปอนภควัฒน์รัตนสิริอำไพครับ คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมทำอะไรเป็นสิ่งแรกๆในช่วงฤดูหนาวครับส่วนปอนเนี่ยชอบที่จะนอนซุกตัวอยู่ในผ้าห่มบนเตียงนุ่มๆทั้งวันเลยแหละครับแม่แต่ว่าอย่าเอาแบบอย่างผมดีกว่านะครับลุกขึ้นมาขยับแข้งขยับขาออกกำลังกายกันบ้างดีกว่า จริงๆแล้วเนี่ยมีผลการวิจัยครับชี้ออกมาว่าการออกกำลังกายท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นเนี่ยอาจจะช่วยเผาผลาญไขมันในร่างกายของเราได้ดีกว่าการออกกำลังกายในอุณหภูมิปกติเสียอีกครับว่าแต่รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นมาฟังพร้อมกันเลยครับการวิจัยนี้นะครับเป็นของทีมนักวิทยาศาสตร์จาก Laurentian University ประเทศแคนาดาครับที่มีอาสาสมัคร สิบเอ็ด คนร่วมทำการทดลองครับโดยออกกำลังกายแบบ HIIT ในพื้นที่อุณหภูมิศูนย์องศาเซลเซียสเทียบกับการออกกำลังกายแบบเดียวกันในพื้นที่อุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสครับก่อนเข้าสู่ผลการทดลองครับคุณผู้ชมครับเรามาทำความรู้จักกับการออกกำลังกายแบบ HIIT หรือ High Intensity Interval Training กันก่อนครับ การออกกำลังกายแบบ HIIT เนี่ยเป็นการออกกำลังกายอย่างหนักหน่วงในช่วงเวลาสั้นๆครับสลับกับการออกกำลังกายแบบเบาๆโดยในช่วงที่ออกกำลังกายแบบหนักหน่วงนั้นจะเป็นการออกกำลังกายแบบ anaerobic ครับนั่นก็คือร่างกายเนี่ยจะไม่ได้ใช้พลังงานจากการเผาผลาญไขมันด้วยออกซิเจนแต่จะดึงพลังงานจากไกลโคเจนที่สะสมไว้ที่กล้ามเนื้อเนี่ยมาใช้แทนครับและวิธีการออกกำลังกายแบบ HIIT ก็มีค่อนข้างหลากหลายเลยเลยครับทั้งวิ่งเร็วปั่นจักรยานกระโดดเชือก เมื่อเราเลือกได้แล้วเนี่ยว่าออกกำลังกายแบบไหนก็วอร์มร่างกายสักห้านาทีครับจากนั้นออกแรงให้เต็มที่และก็เร็วที่สุดเลยแล้วก็ผ่อนกำลังและความเร็วลงครับทำต่อเนื่องโดยสลับหนักเบาไปอย่างน้อยประมาณ สิบถึงสามสิบ นาทีครับ แล้วก็คูลดาวน์ร่างกายต่ออีกสักห้านาทีวิธีการแบบนี้เนี่ยจะทำให้เราออกกำลังกายได้อย่างปลอดภัยครับ กลับมาสู่การวิจัยครับ ทีมผู้วิจัยเนี่ยได้ตรวจวัดค่าต่างๆของร่างกายอาสาสมัครทั้งก่อนและหลังการออกกำลังกาย ซึ่งอาสาสมัครเนี่ยได้ปั่นจักรยานแบบแรงหนักหน่วงนานถึง หนึ่ง นาที สลับกับแบบเบา หนึ่ง นาทีครึ่ง ทั้งหมด สิบ รอบครับ และผลที่ได้เนี่ยก็พบว่าการออกกำลังกายแบบนี้ในพื้นที่หนาวศูนย์องศาเซลเซียสทำให้มีอัตราการเผาผลาญไขมันที่สูงกว่าการออกกำลังกายในพื้นที่ที่อุ่นกว่าถึง สาม เท่าเลยแหละครับ คุณผู้ชมครับ แม้ว่าจะเป็นเพียงการทดลองนำร่องในกลุ่มเล็กๆ แต่นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นครับที่สามารถเป็นประโยชน์กับการออกกำลังกายของพวกเราต่อไปได้ในอนาคตครับ และสาระความรู้ของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ ในช่วงหน้าครับ ลูกไก่เกิดพร้อมกันเพราะอะไร ห้ามพลาดครับ